และชมไฟแสงสียามค่ำคืนของวันที่ 20 มกราคม 2569 เวลา 19 นาฬิกาพอดีครับ แสงไฟที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี่เป็นแสงไฟจากโซลาร์เซลล์ เป็นแผงเล็กนะครับ บ่แม่นแผงใหญ่ เป็นแผงเล็กๆ แผงไผแผงมัน สิสะดวกต่อการควบคุม ถ้าแผงใดเสีย เฮาก็สามารถเช็คได้ มันสิบ่ได้เสียทั้งระบบ อันนี้เป็นภาพวาดว่านอุสาลำภูครับ พามาเบิ่งยามค่ำคืนว่าความงดงาม อันนี้ยามค่ำคืนขนาดแสงบ่มีนะ ต้องเบิ่งคืนเดือนหงาย ไฮไลท์เนี่ยต้องเบิ่งคืนเดือนหงาย แล้วตอนนี้อีกอย่างหนึ่งที่ผมกำลังสิสร้างธรรมชาติ คือผมเริ่มให้อาหารไก่ป่าที่ผมเอามาปล่อยเลี้ยง เมื่อก่อนผมเลี้ยงไก่ป่าอยู่ประมาณ 1,000 กว่าตัว อยู่หลังบ้าน ต่อมาก็เอามาขังไว้อยู่ในสวน เฮ็ดคอกอย่างดี ลงทุนประมาณจัก 40,000 บาท ปรากฏว่าขังไว้ 3 ปี ไก่บ่ไข่ บ่ขยายพันธุ์ บ่แพร่พันธุ์ ก็เลยปล่อยออกสู่ธรรมชาติทั้งหมดเลย เมื่อปล่อยออกสู่ธรรมชาติทั้งหมด ในบริเวณรอบๆสวนของผมเนี่ย มันเป็นป่าธรรมชาติ แล้วก็ในป่าธรรมชาตินี่ ไก่ป่าก็สิไปอยู่อาศัยเต็มไปหมดเลย ชาวบ้านเขาอยากกินเขาก็จับกิน ผมก็คือมันเป็นไก่ป่าก็แล้วแต่เพิ่นสิกิน เรื่องของเพิ่น แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสิเฮ็ดก็คือ ตอนนี้ผมเริ่มแล้ว คือผมเริ่มให้อาหารไก่ป่า แล้วก็เริ่มปล่อยน้ำเข้าอยู่ในป่าไผ่ ให้ไก่ป่ามากิน แล้วก็มันจะได้แพร่ขยายพันธุ์ แล้วก็สิเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ หมายถึงว่าเพิ่มปริมาณจุดให้อาหารขึ้น จากเดิมที่สิให้อยู่เพียงจุดเดียว ต่อมาผมสิให้หลายๆจุดขึ้นมา เพื่อว่าเวลาต่อไปคนสิมาเบิ่งดอกกระเจียว ดอกว่านลำภู ว่านอุสาลำภูเนี่ย เวลาคนมาเบิ่งแล้วเขาก็สิได้มาให้อาหารไก่ป่าตอนเย็นกับตอนเช้านำ นี่ที่เป็นไฮไลท์ที่สิสร้างขึ้นมา สิเป็นแลนด์มาร์กอีกอย่างหนึ่งที่สร้างขึ้น ที่พยายามสร้างขึ้น ไก่ป่าก็ให้เขา เขาก็นอนอยู่ในป่าไผ่นี่แหละ เขาก็นอนอยู่ใน อาศัยอยู่ในป่าไผ่ของผมบางส่วน บางส่วนก็อาศัยอยู่ป่ารอบนอกบริเวณนี้ ก็สิขยายจุดให้อาหารมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ผมซื้อกรงมาดักกาแล้ว กาหลาย กาประมาณ 100 กว่าตัว มาแย่งอาหารไก่ป่ากิน หลังจากที่เอากรงมาดักกาแล้ว ผมเนื่องจากกาเป็นสัตว์สงวนนะ แต่ว่าผู้ใดอยากกินก็มาเอาไปกินเด้อ มาเอาไปก้อย มาเอาไปต้มเด้อ กาก็ได้ จะเป็นหลาย แต่ว่าผมบ่ฆ่าเขา แต่ว่าผมสิจับแล้ว ผมสิเอาไปปล่อย เอาไปปล่อยหม่องอื่นน่ะ เอาไปปล่อยไกลๆพุ้น เอาไปปล่อยในตัวเมืองหนองบัวลำภูพุ้นละ คือบ่ทำลายเขาอะครับ เพื่อที่สร้างธรรมชาติให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เขียดกบเขียดนี่ผมเอามาปล่อยในป่าไผ่ ทั้งอึ่ง กบ เขียดจะนา เขียดอีโม่นะ เอามาปล่อยเต็มหมดเลย แล้วก็ผมก็ให้น้ำ ปล่อยน้ำเข้ามาอยู่ในแปลงไผ่ ตอนเนี้ยหน้าแล้งเนี่ย หน้าแล้งที่มาถึงตอนนี้ก็เริ่มปล่อย แล้วก็นก พวกนกเจ้า นกเจ้าหลาย นี่เป็นธรรมชาติอีกอย่างที่กำลังสิดึงสัตว์ป่าที่ผมเคยชอบ ผมชอบไก่ป่า ผมชอบเสียงขัน ผมชอบธรรมชาติที่เขาเห็นลูกเขาจิกกินนะ คุ้ยเคียจิกกินแล้ว โอ้ มันมีความสุข แล้วก็อีกครัวหนึ่ง อีก บ่แม่นครัวหนึ่งติ อีกประมาณ 20 30 โต 30 โตสินอนอยู่รอบๆ บริเวณบ้านพักของผมอะ แล้วก็ผมก็เอาซื้อปายเขามา เขาบ่ไปไส เขาออกแม่แพร่ลูก เขาก็ออกมากินปายเขาอยู่ตรงบริเวณที่ผมให้ไว้ แล้วเขาก็ไปนอนที่ชอบของเขา เขาอยากนอนไสเขาก็ไปนอนเรื่องของเขา เฮาบ่ได้จำกัด เฮาบ่ต้องเป็นภาระ เขาไปไข่อยู่ไสก็เรื่องของเขา เฮาบ่เป็นภาระ แต่ว่าผมฝึกหมา ผมฝึกหมาบ่ให้มันกัดไก่ บ่ให้มันไปยุ่งกับไก่อะ ฝึกได้แล้ว เมื่อก่อนฝึกบ่ได้ เมื่อก่อนนี่หมาผมมันสิ โอ้โห มันไล่กัดไก่ กัดเป็ด กัดไก่ตายหมดเลย ตอนนี้บ่ ฝึกแล้ว สบายมาก ตอนนี้อยู่นำกันได้อย่างมีความสุข ไก่ป่าก็เริ่มคุ้นชินแล้วที่สิกล้าเข้ามากินอาหารนะครับ คาดว่าอีกบ่เกินปีหน้า ความสมบูรณ์ทางธรรมชาติสิเพิ่มมากยิ่งขึ้น ปลาในหนองสระก็จำนวนมากมายก่ายกองแล้ว เขียดกบ เขียดกบก็มี เขียด อึ่งอ่างมี ไก่ป่ามี ว่านอุสาลำพู ซึ่งสิใส่เป็นเนินนี่ เดือนเมษาผมสิเปิดบริเวณจุดเนี่ยอย่างเป็นทางการเดือนเมษา หลังจากที่ผมปลูก ผมสิปลูกดอกทานตะวันให้มันเต็มหมด แล้วก็หลังจากนั้นน่ะ ผมสิเปิดอย่างเป็นทางการอยู่บริเวณนี้ครับ อยู่จุดนี้ให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอโนนสัง บ่บังอาจกล้าว่าของจังหวัดหนองบัวลำภู เอาแค่อำเภอโนนสังก็พอ ให้มันเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่